ครับมาไหว้พระนอนวันนี้มาเจอเสียงริเกพอดีเลยนะครับ มีคนมาไหว้พระนอนศักดิ์สิทธิ์แล้วแก้บนนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วเราไปถามเขาดีกว่าครับ ครับอยู่กับคุณมนคุณออนนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ วันนี้
วันนี้ก็มาชม
มาไหว้พระนอน
ลิเกในช่วงวันนี้
บนอะไรกันไว้ครับ มาแก้บนลิเกวันนี้
ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ขอเรื่องการงานนี่แหละครับ
ขอให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่
ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ครับประสบความสำเร็จ
เรานับถือพระนอนมากใช่ไหม
ครับ
เพราะ
ซื้อหวยถูกหวยนะครับซื้อที่ถูกหวย
ความพระนอนศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
อันนี้ก็หาลิเกมาแก้บนใช่ไหมครับ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็อย่าลืมวัดหาลิเก
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
แม่มาที่ ต่อไปท่านผู้เกียรติครับ
จาก บรรดานางเอกของเราพร้อมด้วยพระเอกนะครับ รับใช้ให้กับบรรดาแฟนๆทุกท่านนะฮะ
บรรยากาศจากพระนอนสูงเนินนะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ ไม่ขาดสายนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระนอนนะครับ ได้ยินเสียงอยู่ขณะนี้คือ
ของเป็นอย่างสูงครับที่ว่าได้มาการแสดงของพระเอกสาวน้อยเพชรเกียรติครับพร้อมด้วยทีมงาน
มีคนมาบน ลิเกไว้นะครับ
ศิลปินทุกท่านนะครับ
เมื่อประสบความสำเร็จเขาก็จะ
กราบเรียนเชิญนะครับท่าน
มาแก้บน เสมาธรรมจักรนะครับ สร้างด้วยหินศิลาแลงนะครับ เป็นชนิดหัวสิงสองด้านนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับ ดุมล้อกว้างสุดตรงกลาง สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ขุดพบบริเวณพระพักตร์ของพระพุทธยศิลาหรือว่าพระนอนนะครับ ศิลปะสมัยทวารวดีมีลักษณะพิเศษคือตรงล่างของใบเสมามีการแกะ สลักรูปหน้ากานะครับ ซึ่งเป็นลายเช่นนี้นะครับ อาจได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะศรีวิชัยตอนใต้ของประเทศไทยนั่นเองสันนิษฐานว่าธรรมจักรเสมานี้นะครับ สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ พร้อมๆกับการสร้างเมืองเสมา ธรรมจักรเสมานี้เคยถูกลักขโมยไปนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ แต่กลับคืนมาได้ ครับวันนี้สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมารามนะครับวัดพระนอน ก็มาดูบรรยากาศวันหยุดการพักผ่อนนะครับ มีพุทธศาสนิกชนชาวพุทธนะครับ ที่นับถือองค์พระนอนศักดิ์สิทธิ์นะครับ มากราบไหว้พระนอนแล้วก็ธรรมจักรเสมารามนะครับ ที่วัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ กดไลค์กดแชร์ในเพจสูงเนินบ้านฉันครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมเพจสูงเนินบ้านฉันครับ